สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู หน้าที่ของคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ที่เราให้ดูอยู่นี่คือ นกแอ่นพง เป็นนกที่คล้ายๆนกนางแอ่นนะครับ ถ้าไปตามป่าจะเห็นกันบินว่อนอยู่ทั่วไปนะครับ ปกติเราก็ไม่เคยถ่ายนกชนิดนี้ เอาจริงๆคือเขาไม่มีความโดดเด่นนะครับ สีเขาจะเรียบ
พี่เขาเข้าทิศทางนี้แล้วพี่
ๆ แล้วก็เป็นนกที่ ถือว่านกนอกสายตาก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป พอเขามาทำรังวางไข่อยู่ในต้นไม้ เรียกว่าต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นไม้แก่น เป็นจุดเช็คอินที่ อ่างเก็บน้ำสายสอน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราถ่ายนกตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเราถ่ายรูปนกไป ก็จะมีเจ้าสาวสวยๆ มาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ข้างๆนะครับ กล้องของเราก็พยายามที่จะแพนไปที่ เจ้าสาวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิที่จะดูนกเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าได้มาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดู พ่อแม่คู่นี้เขาเลี้ยงกันนะครับ ว่าเขานำอะไรมาเลี้ยงบ้าง ช็อตต่อจากนี้นะครับ เป็นการถ่ายต่อเนื่อง สองนาทีนิดๆนะครับ ดูว่าพ่อนกแม่นกจะเข้ากี่รอบนะครับ นี่นะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ เราพยายามอ่านข้อมูลว่าตัวไหนตัวพ่อตัวไหนตัวแม่นะครับ ในวิกิพีเดียเขาก็บอกแล้ว แต่ตอนที่เราบรรยายเราจำไม่ได้นะครับ ออกไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะครับ ตัวลูกที่เรานับได้ น่าจะสี่ตัวนะครับ เวลามีปัญหาครอบครัวก็หารกันลงตัวทีเดียว แบ่งกันเลี้ยงคนละสองตัวนะครับ นี่มาอีกรอบนะฮะ มาอีกทิศทางหนึ่ง เราไม่ได้เล่นภาพช้าให้ดูนะครับ เราให้ดูตาม ภาพที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ความเร็วปกติ ระยะที่ยืนถ่ายก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ แต่นกเขาไม่ได้กลัวคนนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ใต้ต้นนี้นะครับ เราก็ถ่ายนกไปเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็
โอเค
หอมแก้มกันไปนะครับ
ลูกอ้าปาก อ้าปากแล้ว
ท่านผู้ชมก็คงเดาได้ว่าเราจะดูนกหรือดูอะไร
ตอนนี้พี่ตั้งโหมดวิดีโออยู่ เดี๋ยววิดีโออีกสักเทคกัน
เป็นการถ่ายภาพที่อิจฉาตาร้อนมากๆนะครับ
กำลังสวย
สงสัยเราต้องหัดเรียนวิชาถ่ายรูป บุคคลบ้างนะครับ เผื่อมีคนจ้างไปถ่ายภาพงานแต่ง
ช้างมาหรือเปล่ากระแต
จริงๆเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาแต่ตัวมาก็ได้นะครับ บนเขานี่ช่างภาพเยอะนะครับ ชูป้ายยกขึ้นได้เลยว่า อยากให้ใครถ่ายนะครับ รับรองว่าถ้านกมาอีกรอบแล้วนะครับ ถ้านกไม่มาช้างไม่มี ช่างภาพเราก็ยินดีที่จะถ่ายพรีเวดดิ้งให้ฟรีๆนะครับ แต่งรูปให้ด้วยนะครับ ปกติก็ได้แค่แอบมองๆ ก็อยากจะจับจ้องแบบเต็มตาบ้างนะครับ
ส่องนกเหรอครับ
สองนกครับมองเห็นนะ
บินเข้าบินออกแบบนี้นะครับ
ผมนึกว่าส่องตรงนั้น
เราถ่ายภาพนิ่งเพื่อที่จะดูว่าพ่อแม่นกนำอะไรมาป้อนนะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่ฮะ
เป็นคล้ายๆกับ
อ๋อ
ตัวแมลงที่เป็นแม่มดพ่อมดที่บินออกมานะครับ
ไม่ใช่
มองไปตรงนั้นนะ
คล้ายๆแม่เป้งตัว
ต้อง ไม้ถ่ายใกล้ๆแล้วเนี่ย
เหรอ
เล็กๆ ไม่ใช่ของมดแดงนะครับเป็นของมดดำ
ตอนแรกผมนึกว่า พี่เขานอนซุ่มอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ตัวผึ้งตัวต่อนะครับ คล้ายๆมดที่มีปีก เวลาหลังฝนตกเขาจะออกมาเยอะแยะนะครับ
ตอไม้
ตอไม้ฮะ
ตอไม้ใช่ไหมครับ
พ่อแม่จึงมีอาหารถือว่าอุดมสมบูรณ์ทีเดียว นี่อีกช็อตใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เราตัดเข้ามาเปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อย เพื่อเห็นโบเก้ดังด้านขวามือนะครับ ตอนนี้เป็นบ่ายแก่ๆ ไม่มีช้างให้ถ่ายนะครับ
เข้าที่
ก็เลยมาถ่ายนก ก็หวังว่าพ่อแม่ทั้งสองจะเลี้ยงลูกทั้งสี่ได้เจริญเติบโตเป็นเด็กที่ดีในวันข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ